และในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาสอนคุณผู้ชมมาทำการเพิ่มยอดแชร์ในส่วนของตัวคลิป TikTok ของตัวเองกันสำหรับใครที่อยากจะให้ยอดแชร์ในตัวคลิปมีเยอะๆหรือว่าอยากเปิดการมาเห็นกับตัวคลิปเนาะลองดูแล้วทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยโดยวิธีขั้นตอนแรกก็แค่เราได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์นี้สำหรับเว็บไซต์เราจะมีลิงก์ทิ้งเอาไว้ให้ในส่วนของใต้คอมเมนต์หรือว่าคำอธิบาย สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อใช้งานทำตามกันได้เลยเนาะกับไปตรงเว็บไซต์และพอได้เข้ามากันแล้วเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เนาะ การที่ได้เข้ามาสมัครกันแล้วแบบนี้หน้าต่างของการสมัครเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยมีให้เราได้สามารถที่จะสมัครโดยการกรอกข้อมูลหัวข้อตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้หรือจะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail เราก็สามารถที่จะทำการกันได้ แล้วถ้าหากได้เข้ามากันแล้วในตัวเว็บไซต์หรือว่าสมัครกันเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะย้อนกลับมาเพื่อลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และทีนี้เราก็จะได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยมีหัวข้อหรือว่าหมวดหมู่บริการให้กับเราได้มาใช้งานและทำการ มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้ด้วยให้เราได้มาสั่งซื้อในส่วนต่างๆด้านนี้กันได้เนาะและก่อนที่จะเข้ามาใช้งานกันเลยถ้าหากว่าเข้ามาใช้งานไปครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือใครที่เคยเข้ามาและยอดเงินหมดสิ้นไปจะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันก่อนได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน เมื่อเราได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ ให้กับเราได้กดเข้ามาเพื่อที่จะเติมเงินกันได้แบบง่ายๆโดยทำการกดคลิกเข้าไปกันก่อนโดยที่คำว่าช่องทาง และที่ในช่องทางในการเติมเงินเขาก็จะมีให้เราได้เลือกแบบนี้เลยในการเติมเงิน 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะสแกน QR Code จะเป็น True Money Wallet จะเป็น Cryptocurrency เราก็เลือกกันได้เลยเนาะสำหรับในการเติมเงิน 3 ช่องทางนี้ และถ้าเติมเงินกันได้แล้วมียอดเต็มๆอยู่แล้วแต่ได้ย้อนกลับมาที่ตัวหน้าต่างแรกเพื่อใช้งานกันได้เนาะ ในวันนี้เลยเราต้องการที่จะมาเพิ่มในส่วนของยอดแชร์ในตัวคลิป TikTok ของเราเองให้เราได้กดเข้าไปเลยเนาะที่ตัวแพลตฟอร์ม TikTok แล้วก็เลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปเนาะว่าต้องการที่จะเพิ่มหัวข้อไหน เพิ่มยอดแชร์ที่อยู่ตรงนี้กดคลิกเข้าไปได้เลยพอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ทีนี้ให้เลือกกันต่อที่ตรงบริการหรือก็คือ rate ราคาโดยเขาจะมีให้ได้เลือกประมาณแบบนี้ เราจะขอเลือกเป็นอันแรกก็กดคลิกเข้าไปเลย เมื่อเลือกกันได้ทั้งหมวดหมู่และบริการกันแล้วทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาตัวของคลิป TikTok เราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์โดยง่ายๆเลยให้กดที่สัญลักษณ์แชร์เราก็กด copy ลิงก์มาพอได้ที่ของตัวคลิป TikTok ของเราทีนี้ให้ย้อนกลับมาเพื่อลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์ของตัวคลิป TikTok แล้วทีนี้ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม พอได้ใส่ทางนี้แล้วก็จำนวนกันแล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย พอได้สั่งซื้อกันได้แล้วทีนี้ครับก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ และแถมในการสั่งซื้อสามารถที่จะให้เช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้แบบง่ายๆด้วย โดยการกดเข้ามาที่ตรงหน้าต่างด้านนี้กันได้เนาะที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ เผื่อใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันเนาะว่าสั่งซื้อกันไปแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง หรือว่าอยู่ในสถานะไหนระหว่างนี้ที่สั่งซื้อกันไป ก็เข้ามาเช็คดูกันได้เนาะกับตัวออเดอร์เนาะในระหว่างนี้ถ้ากดเข้ามาตรงด้านนี้เขาจะมีเป็นการแจ้งบอกสถานะให้กับเราได้ดูกันได้ประมาณแบบนี้กันเลย และถ้าหากว่าใครที่เข้ามาเช็คดูแล้วตัวออเดอร์มีการยกเลิกหรือว่ามีสถานะขัดข้อง ก็จะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันก่อนได้เนาะด้วยคำว่าตั๋ว สำหรับใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วในส่วนด้านนี้ในส่วนของตัวเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงเนาะหัวข้อตรงด้านนี้เขาก็จะเป็นหน้าต่างให้เราได้เข้ามาแจ้งปัญหาหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินโดยทำการพิมพ์หัวข้อหรือว่าพิมพ์ข้อความถ้าเกิดมีปัญหาข้อยังไงแบบไหนก็พิมพ์กันเสร็จแล้วให้กดส่งตัวกันไปง่ายนี้ก็จะเป็นการแจ้งปัญหากันแล้ว หรือใครที่มีรูปภาพและอยากจะแนบให้กับแอดมินตรงด้านนี้ก็ทำการกันได้เลยเนาะเพื่อได้ไปส่งให้กับแอดมินหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมิน และสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานกันแล้วทำการต่างๆกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้อง สั่งซื้อต่างๆกันไปแล้วเราอยากจะลองย้อนไปดูยอด ให้กดกลับมาดูกันได้เลยเนาะในตรงชีวิตตอกว่าตอนนี้ยอดแชร์ได้ขึ้นมาบ้างหรือยังว่าจะเป็นยังไง และตอนนี้เลยยอดของเดือนจะมีที่10เนาะเราก็มาลองรีหน้าจอดูเลยเนาะว่าตอนนี้ยอดแชร์ได้ขึ้นมาบ้างหรือยังหรือว่าได้ไปถึงไหนกันบ้างแล้ว โหแล้วก็นี่เลยหลังจากที่ทำการซื้อกันไปจากเมื่อกี้นี้จากยอดเดิมเนาะมีอยู่ประมาณที่12หรือเท่าไหร่นี่นะเนาะแต่ก็ตอนนี้ขึ้นมาเป็น2,032กันเลยเนาะก็เมื่อกี้สั่งซื้อกันไปแค่100กันเองแต่ก็เหมือนเว็บไซต์จะใจดีแถมขึ้นมาให้ตั้งขนาดนี้กันเลยสำหรับใครเนาะที่เข้ามารับชมกันแล้วสนใจจะเข้ามาทดลองใช้งานก็ลองให้เข้ามาใช้งานกันได้เลยเนาะเผื่อจะโชคดีได้กันแบบของเราด้วยก็ลองเข้ามาใช้งานทดลองกันก่อนได้เลยก็เหมือนจะใจดีมากเลยเนาะแถมขึ้นมาตั้งขนาดนี้และวิธีขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลยด้วย หากใครที่สนใจจะเข้ามาทดลองใช้งานตามก็ลองกดเข้ามาในลิงก์ที่ได้แปะไว้ให้เพื่อเข้าทดลองใช้งานตามๆกันได้เนาะหรืออยากจะใช้งานหัวข้ออื่นเพิ่มเติมยังไงก็ลองเลือกใช้งานกันได้เลย และสำหรับในคลิปนี้ก็จะขอฝากกันไว้เดี๋ยวไปตอนนี้สำหรับใครที่สนใจก็ลองดูหรือเธอดูเขาแล้วทำตามเขาแล้วสำหรับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับในตอนนี้ก็ขอบคุณนะ